สถานีที่สอง
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ ไปชม
ทะเลปากอ่าวไทยใช่ค่ะ
ทะเลอ่าวไทยนะครับซึ่งคุณฝนเจ้าที่ ICT
<laughs> บ้านเกาะ
บ้านเกาะจะพาชมนะครับ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยครับ มาที่ทะเลอ่าวไทยที่นครศรีธรรมราชฮะ
อันนี้เป็นบ้านปากนครค่ะ
บ้านปาก ดูกันเลยครับ อาทิตย์ยามเย็นครับ นี่เรือเข้ามาพอดีเลย
อันนี้น้ำลด
นี่คุณจูนถ้ำพันนารายณ์
หอย เขาไปนี่
นี่น้ำลดนะครับ
เขาไปน้อยไหมเขาไปหาหอยนะคะ
หอยอะไรฮะ
หอยแมลงภู่
นี่หอยแมลงภู่เหรอ
หอยพงหอยพงตัวเล็กๆอันนี้หอยพง
หอยพง
ถ้าแมลงภู่มันจะเขียวใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
หอยพง
อันนี้ก็เขาจะไปกู้แถวๆนู้นนะคะที่เป็นใช่แล้วไม้ปักอ่ะ
นู่นน่ะนะ นี่ทะเลอ่าวไทยครับ เนี่ยอ่าวไทยเลย
อันนี้เขาเรียกว่าสะพานรูปตัวทีค่ะ
นี่เขาเรียกตัวทีเหรอ สะพานรูปตัวทีครับ
ก็จะมีคนมาตกเบ็ดตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าน้ำขึ้นจะขึ้นถึงนี่เลยนะคะถึงริมฝั่งเลยค่ะฝั่งนี้รถ
เดี๋ยวเราทานอาหารร้านนั้นใช่ไหมจ๊ะ
ใช่เดี๋ยวไม่ อาจารย์อยากกินร้านนี้ไหม
ก็ดีนะ
ได้ค่ะถ้าตรงนี้ก็ได้ได้
ก็โล่งๆดีโอ้โห
อีกร้านหนึ่งก็ยื่นไปเหมือนกันก่อนถึงอ่ะ
รอ แล้วแต่
ก็ไปร้านนู้นดีกว่าไหม
เอาได้ นี่ฮะ น้ำลง
ก็จะเป็นบ้านชาวประมงแบบเดิมๆเลยนะคะเนี่ยพื้นคน
ชาวประมงนะ
ที่ แต่เวลาน้ำขึ้นก็จะมีปัญหาจะเห็นว่า ระดับน้ำมันจะขึ้นสูง
นี่หลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเลจืดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ครับ
อันนี้ก็จะให้บุคคลที่มาเที่ยวได้มาสักการะ
สักการะก่อนครับ สาธุครับ
เพื่อเป็นสิริมงคล
สะพานตัวที แล้วตรงนู้นเป็นฝั่งอะไรคะที่เห็นเกาะนู้นน่ะ
มันเป็นแหลมตะลุมพุกฝั่งนู้นเป็นแหลมใช่ค่ะก็เราต้องไปทางนู้นแล้วมันก็จะเป็นแหลม
อ๋อเนี่ยเหรอแหลมตะลุมพุกเนี่ยเหรอ อ๋อแหลมตะลุมพุกที่ว่าโดนพายุอะไรสมัยก่อนนะ
ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งของแหลม
อ๋อครับ
ถ้าเราเห็นไกลๆนู้นเห็นไหมคะเห็นกังหันลมไหมคะอาจารย์
ค่ะ
กังหันลมจะไปตลอดสายไปเลยอะค่ะ ไปจนถึงคะ ที่ไหน
กินทะเล
น้ำทะเลไงคะไอน้ำทะเล แล้วมันก็น้ำลดด้วยน้ำจะขุ่นส่วนใหญ่เขาจะมานิยมตกปลาตอนกลางคืนจะได้ปลาดุกทะเลปลากดทะเลอะไรอย่างเงี้ย เขาจะใช้หอยแล้วก็กุ้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเห็นที่เป็นสนามเล็กๆนั่นคือก็หอยนะคะ
ไหนคะนู่นน่ะนะที่เป็นไม้ปักนะ
ใช่แล้วที่เขาไปยกยอกันกลางทะเลอะค่ะ ไอ้ที่ไม้ปักเนี่ยบางทีก็จะมีหอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็ไปเก็บกันมา
คลาสสิกดีนะ เป็นสะพานตัวทีเนาะ
ใช่สะพาน
นี่เราอยู่จากเมืองสักกี่กิโลครับ
ประมาณ10
15 โล
ไม่น่าจะถึงนะคะ10 กิโลน่าจะได้
ไม่เกินนี่แหละครับ
ใช่ บรรยากาศยามเย็นที่นครศรีธรรมราช
คลาสสิกมาก
ตะวันคล้อย เราไม่เอาเบ็ดมาเนาะ
เดี๋ยววันจันทร์เราก็จะไปเห็นทะเลภูเก็ตก็จะอีกแบบหนึ่งสวยคนละแบบ อันนั้นอันดามันอันนี้อ่าวไทยฮะ
อ่าวไทยน้ำมันก็จะขุ่นๆหน่อยอะค่ะทางนี้
ล่องใต้ไปทางนี้ก็ไปนู่นเนาะ
ทะเลมันจะตื้น
สงขลา
ค่ะ
เนี่ยไปเงี้ยล่องไปทางสงขลา
ป่า
ปัตตานี
กังหันลมจานเห็นไหมกังหันลมมันจะปลิวอยู่นั่นน่ะมันเคลื่อนไหวอยู่ในกังหันลมมันจะมีตลอดสายไปจนถึงเกือบถึงระโนดเลยนะคะตอนนี้
คุณ ครับพี่ไพศาลเข้ามาคุณพรณภพ บัวช่วยสบายดีครับสบายดีอ่ะ
ก๊อกก๊อกคุณนะครับ
ก็พาทุกท่านมาเที่ยวด้วยกัน ถ้ำพรรณราไม่มีนะจากนี้ไป 100 กิโลครับเป็นเขา
ไม่มีค่ะเป็นเขาเป็นเขาเป็นเขา
อันนี้เป็นนครศรีธรรมราชฝั่งตะวันออกจะมีทะเลถ้าฝั่งตะวันตกก็จะเป็นภูเขาก็คือถ้ำพรรณราถ้ำจริงๆนะอาจารย์ <laughs> ฝั่งนู้นจะเป็นยางพาราจะเป็นสวนผลไม้
สวนปาล์มน้ำมัน
สวนปาล์มน้ำมัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลล้วนสิ่งนี้เป็นทะเลหมดเลย
พืชเศรษฐกิจทั้งนั้นเลย
นครศรีธรรมราชมี23อำเภอเนาะ
23อำเภอค่ะ
นู่นนะแหลมเนาะแหลม
ใช่ค่ะฝั่งนู้นจะเป็นแหลมตะลุมพุก
ตะลุมพุก
ยาวไปนู่นเลย ใช่ค่ะไปนะมันจะไกลนะคะเราจะต้องหลายกิโลมาก
ครับก็ พาทุกท่านชม ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูป
ค่ะ
ไว้เป็นที่ระลึกในการมาที่นครศรีธรรมราชทะเลอ่าวไทยฮะขอบคุณนะครับ
อันนี้หนูมากับคนดังนะคะวันนี้หนูได้ออกสื่อได้ออกเฟซอาจารย์ชีพธรรมดีใจมาก
เอาละจ้าแหมขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยคุณจูนด้วยคุณฝนด้วยครับขอบคุณฮะ